ในบทสวดปาฏิโมกข์กับบทสวดธรรมดาทำไมถึงอ่านไม่เหมือนกันอยู่หลายคำเช่นเวรมณีกับอ่านเป็นเวรมนอยคือการออกเสียงนะการออกเสียงเนี่ย คือมันไอ้คำว่านีนี่เวรมณีเนี่ยนะไอ้เวรมณีเนี่ยนะกับเวรมนอยเนี่ยมันก็ไม่ออกนอยทีเดียวมันภาษาเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยไปพูดภาษาอังกฤษไป ถ้าเราพูดสำเนียงไทยไอ้ฝรั่งมันอ่านไม่ออกมันฟังไม่ออกหรอกใช่ไหมล่ะเพราะนั้นพูดมันไอ้คนที่เรียนภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษมันต้องดัดลิ้นดัดเสียงภาษาบาลีที่เรียกว่าออกอักขระฐานก่อนฐานของเสียงนี้ออกมาในลำคอฐานเสียงนี้ไอ้เสียงอันนี้ต้องออกมาจากนาสิกแบบนี้ เวระมันไงเวระมันไงเนี่ยมันออกเสียงจมูกเนี่ยมันเสียง ภาษาบาลีนะเพราะฉะนั้นคณะธรรมยุทธ์เนี่ยท่านพยายามที่จะออกเสียงให้ถูกต้องตามบาลีตามภาษาของพระพุทธเจ้าเพราะแต่ว่าฝ่ายวัดบ้านเนี่ยเขาก็ออกเป็นสำเนียงไทยเนี่ยไปใช่ไหมล่ะ เช่นแบบพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยเขาจะออกพุทธังสรณังคัจฉามิเห็นไหมแต่ว่าวัดป่าเราเนี่ยไม่ออกพุทธังออกบุตธังบุตเป็นตัวบอเลยตัวพอเป็นตัวบอเลยพุทธังสรณังกัจฉามิเนี่ยกัจฉามิกัจเนี่ยมันเห็นไหมมันไม่คัจฉามินะกัจฉามิมันขึ้นเพดานเนี่ยกัจฉามิเห็นไหมเนี่ยมันจะออกเสียงต่างกันนอเนี่ยไอตัวนอนอเนนเนี่ยนะนอเนนมันจะออกนาสิกตามนอเนี่ยเห็นไหม ถ้าตัวนอหนูออกนา ตรงๆมันออกไม่เหมือนกันไอตัวนอเนนกับตัวนอหนูเนี่ยมันออกไม่เหมือนกันเช่นมาลาคันทะวิเลปนะทารณะเนี่ยเห็นไหมมันดนะเนี่ยนะมันนอหนูละนอเนนนอหนูแบบนี้มาลาคันทะวิเลปนะทารณะมันดนะวิภูสนทานาเวมันออกเสียงไม่เหมือนกันเนี่ยนอเสียงนอเนี่ยเห็นไหมเสียงนอหนูกับเสียงนอเนนเนี่ยเวลาเราไปรับศีลดูดิวัดป่าเนี่ยท่านออกเสียง แม้จะไอ้สิ่งข้อที่สามเนี่ยอภมจริยาเวเนี่ยนี่ไอเราออกเสียงไอ้ตามนางไอ้ตามตัวภาษาไทยตามเสียงภาษาไทยซึ่งวัดบ้านทั่วไปเขาออกตอนนี้ไอเราไม่ได้ออกตามบาลีตามของวัดป่าแค่วัดป่าออกจริงๆแล้วนะท่านไม่ได้ออกว่าอภรมะอับราหะมะเนี่ยอับราหะมะจะละเวจะละมันอับราหะมะเนี่ยไม่อภรมะนะอับราหะมะเนี่ยมันก็ตกลิ้นพับออกไปหมุนลิ้นเท่านั้นแหละเนี่ย มันอยู่ที่ภาษาเข้าใจไหมที่ว่าออกไม่เหมือนกันเนี่ยนั่นเป็นอย่างนั้นเพราะมันเป็นไม่ใช่ภาษาของเรามันจะออกตามสำเนียงของเราเนี่ยมันไม่เข้าใจหรอกเพราะฉะนั้นพวกพระเนี่ยนะท่านเรียนบาลีเนี่ยที่เราเรียกกันว่ามหาเนี่ยเวลาท่านไปพบกันเนี่ยเช่นว่าพระไทยพระลังกาพระพม่าไปเนี่ยเขานี่แล้วก็พูดภาษาบาลีใส่กันเลยเอาภาษาของพระพุทธเจ้าใส่กันเลยเนี่ยเป็นแบบนั้นท่านก็พูดกันสนทนากันได้เหมือนกับไอ้คนไทยไป ไปนู่นไปนี่ประเทศนู้นประเทศนี้ก็ใส่ภาษาอังกฤษกันไปก็เข้าใจกันไปเลยใช่ไหมเป็นภาษากลางพระเราไอศาสนาของเรามีภาษามคธเป็นภาษากลางซึ่งภาษามคธเนี่ยเป็นภาษาตายตัวซึ่งพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เลยว่าใครไปทำให้ภาษาวิบัติไม่ได้เนี่ยมันเป็นอาบัติทุกกฎเพราะนั้นต้องใช้ภาษามคธเป็นตัวยืนบางคนเขาจึงว่าเอาแล้วทำไมไม่สวดเป็นภาษาไทยไม่สวดเป็นไอ้นั่นถ้าเปลี่ยนเป็นภาษานู่นภาษานี้เดี๋ยวเละเลย เพราะนั้นต้องเอาเป็นภาษาบาลีเป็นหลักยืนไว้แล้วใครจะแปลออกเป็นภาษาอะไรก็แปลออกไปจากภาษาบาลีแต่ต้องเอาภาษาบาลีเป็นหลักไว้มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เละเทะใช่ไหมเนี่ยเข้าใจนะการออกเสียงเป็นอย่างนั้น